สวัสดีค่ะ พบกับครูแต้วนะคะ จากปันแสงค่ะ คนเรานะคะเกิดมาพร้อมกับของขวัญอยู่สองสิ่งค่ะ สิ่งแรกก็คือความคิดค่ะ สองก็คือเวลานะคะ ซึ่งเราได้มาเท่ากันนะคะ แล้วก็ความคิดค่ะสำคัญอย่างไรนะคะ จงใช้ความคิดทุกวันของคุณนะคะ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ ถ้าใครคิดลบหรือว่ามีปัญหาชีวิตนะคะ โถทุยชีวิตปล่อยมันไปค่ะ ปล่อยความคิดเร็วๆหรือว่าความคิดไม่ดีออกไปนะคะ และเพราะว่ามันผ่านไปแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าแก้ปัญหาณปัจจุบันนะคะ และไม่ให้เกิดขึ้นในอนาคตต่อไป แล้วก็ส่งเสริมพลังดีก็คือคิดดีนะคะ มันจะทำให้มีพลังบวกนะคะ แล้วก็เวลาค่ะ เวลานี่สำคัญอีกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดในชีวิต เวลาไม่สามารถย้อนกลับมาได้ ใครอยากทำอะไรทำได้เลยนะคะ ใครอยากเรียนรู้อะไรพัฒนาตัวเองในด้านไหน หรือว่าตัดสินใจทำอะไร ลงมือทำเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ